สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กันที่ถนน 226 นะครับ บริเวณสามแยกบ้านกะบานะครับ มื้อนี้อากาศนะครับ ฝนตกปล่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ อัปเดตล่าสุดวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช 2565 นะครับ อยู่ที่สามแยกบ้านกะบานะครับ ตอนนี้ครับ ฝนตกปล่อยๆ นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอัปเดตล่าสุดแล้วครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เขตรอยต่ออำเภอเมืองกับอำเภอกันทรารมย์นะครับ อยู่ที่สะพานข้ามห้วยกะเดินแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ สถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับ หลายกว่าเก่าแล้วครับพี่น้องครับ สถานการณ์น้ำยังท่วมสูงแล้วครับนี่
พวกมันหนาวทุกคน
สถานการณ์น้ำยังท่วมสูงแล้วครับ ยังหลายเลยครับพี่น้องครับ ทางหน่วยงานกรมทางหลวงนะครับ เพิ่นเอากระสอบทรายมาคั่นน้ำไว้นะครับ เป็นคันกั้นน้ำไว้เพื่อสิสูบน้ำออกจากถนนให้ได้มากที่สุดแล้วครับ เพื่อในการสัญจรเพื่อความปลอดภัยแล้วครับนี่ สถานการณ์ล่าสุดครับ ทำเป็นคันกั้นน้ำไว้แล้วครับนี่ อัปเดตล่าสุดแล้วครับนี่ บริเวณสะพานห้วยกะเดินนะครับ น้ำหลายคือเก่าครับพี่น้องครับ เหลือแต่คอสะพานนะครับนี่ น้ำค่อนข้างหลายครับพี่น้องปีนี้ รถแมคโครกำลังกั้นน้ำไว้แล้วครับพี่น้อง ตรงที่เพิ่นขุดออกเมื่อกี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์น้ำแล้วครับนี่ ยังหลายครับพี่น้องครับ ตีนคอสะพาน ติดกับใต้เลยครับ น้ำ สะพานรอยต่อระหว่าง ตำบลดู่กับ ตำบลโพนขาวล่ะครับนี่ บ้านหนองยางกับบ้านกะบานะครับนี่
เฮ้ย ยอดจริงเลย
น้ำหลายคักครับพี่น้องปีนี้ อัปเดตล่าสุดแล้วครับพี่น้อง พามาเบิ่ง สถานการณ์น้ำนะครับ ฝนก็ตกปรอยๆ บรรยากาศดีแฮงครับมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้อง
ปืดพ่อเบิ่งหยังก็
น้ำครับพี่น้องครับ ล้น เต็มหมดเลยครับนี่
พ่อ อันนี้มันเลิกบ่
นี่แหละครับพี่น้องครับ
อุ้ย
เต็มเดิ่น เต็มน้ำครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดแล้วครับนี่ ครับพี่น้องครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดเลยครับ บรรยากาศล่ะครับพี่น้อง สถานการณ์น้ำล่าสุดแล้วครับ ที่ผมเคยอัปเดตไปแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่
ครับ
ท่วมนาข้าวครับ ข้าวนาปีของ ชาวบ้านนะครับ น้ำยังหลายครับพี่น้องครับ
เราค่อยสิลงไปเลยจ้ะ ทางไปนาเราพ่อคือบ่เห็น